สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐปริน สำนักมูลอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3เลขที่21ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนัสริน นางสาวนัสรินแสเม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3เลขที่17ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสีตีซูลัยคอ สะแลแม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3เลขที่23ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนมนัสนีกีฬาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3เลขที่12ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนุรุวาบุญชูชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3เลขที่9ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของมัสยิดวาดิลฮุเซนหรือในนามเรียกว่ามัสยิดตะโละมาเนาะค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
มัสยิดตะโละมาเนาะหรือมัสยิดวาดิลฮุเซน หรือที่ประชาชนรู้จักในนาม มัสยิด300ปี เป็นศาสนสถานในศาสนาอิสลาม ตั้งระหว่างอยู่ท่ามกลางบริเวณเชิงเขาบูโด หมู่1 บ้านตะโละมาเนาะ ตำบลลูโบซาวอ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2167 ซึ่งจะมีอายุครบ 400 ปี ในปีพุทธศักราช 2567 เป็นมัสยิดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับการยกย่องให้เป็นมัสยิดที่มีความงดงามและเก่าแก่แห่งหนึ่งของโลกมลายู ภายในมัสยิดเป็นที่เก็บรักษาพระคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งเขียนด้วยลายมือของวันอุซีนอัสซานาวี อิหม่ามคนแรกของมัสยิด มัสยิดตะโละมาเนาะเป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างโดยการใช้ไม้ตะเคียนที่มีอยู่มากในป่าบูโด มัสยิดมีรูปแบบในการออกแบบโดยให้มีอาคารจำนวนสองหลังอยู่ติดกัน โดยอาคารมัสยิดหลังแรกกำหนดโดยสร้างให้มีหลังคาทั้งหมด3ชั้น ลักษณะของเสาอาคารแกะสลักลายดอกพิกุล สำหรับหลังคาชั้นที่3เป็นโดมรูปเก๋งจีนแท้อยู่บนหลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผา ซึ่งในอดีตเก๋งจีนจะถูกใช้เป็นหออาซาน สำหรับโครงสร้างของอาคารมัสยิดหลังที่สองกำหนดให้มีหลังคาสองชั้น โดยหลังคาชั้นที่สองนั้น มีจั่วบนหลังคา ชั้นแรกมีฐานดอกพิกุลหงายรองรับจั่วหลังคาอีกชั้นหนึ่ง ถือได้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่มีการผสมผสานการสร้างโดยศิลปะทางมลายู ไทยและจีน มีคุณค่าเป็นสถาปัตยกรรมที่มีความงดงาม แสดงออกถึงอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของพหุสังคม ปัจจุบัน มัสยิดตะโละมาเนาะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างประเทศที่มีความสนใจในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และการศึกษาเรียนรู้ในสถาปัตยกรรมเก่าแก่ มาชมเป็นจำนวนมาก รวมถึงได้เห็นถึงสภาพพื้นที่บริเวณดังกล่าวที่มีสภาพทรุดโทรม จึงได้มีการเสนอแนวคิดให้มีการปรับปรุงพัฒนาบริเวณโดยรอบให้มีความสวยงาม สามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม รวมถึงสามารถพัฒนาให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ เพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมในสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่มีคุณค่าในเชิงวัฒนธรรมและศาสนาแห่งนี้มากขึ้น